องค์การสหประชาชาติ ได้ยอมรับ ความสำคัญของพระพุทธศาสนา ว่าเป็นศาสนาที่ยิ่งใหญ่ มีชาวพุทธ และประชาชนชาวโลก นับถือ มากมาย เพราะเป็น ศาสนาที่สามารถพิสูจน์และวิจัยได้ หลังจากที่ประเทศศรีลังกา ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม ในสมัชชาสหประชาชาติ ที่เมืองโคลัมโบ ก็ได้ยื่นเสนอมติ ในอันที่จะยก วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญของโลกอีกวันหนึ่ง สมัชชาองค์การสหประชาชาติเห็นด้วย ตั้งแต่วันที่ 13 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2542 เพราะฉะนั้นจึงถือว่าวันที่ว่านี้เป็นวันมหัศจรรย์ของโลก เป็นวันประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ ณ สวนลุมพินีวันระหว่างกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวทหะ ในเช้าวันศุกร์ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ปีจอ ก่อนพุทธศก 80 ปี หลังจากที่ประสูติแล้วก่อนที่จะก้าวย่าง พระองค์ได้ ชูพระหัตถ์ขึ้น แล้วกล่าวอภิวาจาว่า อัคโคหะมัสสมิ เฉโถหะมัสสมิ เสโถหะมัสสมิ อายมันติมาชาตินัตถิธานิปุณพโว แปลว่า เราเป็นผู้เลิศ เราเป็นผู้เจริญ เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดของโลก นี้เป็นความเกิดครั้งสุดท้ายของเรา ภพใหม่ของเราจะไม่มีอีกนี่คืออาสภิวาจาที่พระองค์ทรงเปล่งในวันที่พระองค์ประสูติ ประการที่สองเป็นวันตรัสรู้ วันตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เหมือนวันสำเร็จปริญญาของพระองค์ นะเป็นวันพุธ ขึ้น15 ค่ำ เดือน 6 ปีระกา ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ณริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา สมัยนี้ เราเรียกว่าพุทธคยา และประการที่สามเป็นวันปรินิพพาน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ประทานโอวาท เป็นครั้งสุดท้ายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้ เราจะขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นและความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ขอเธอทั้งหลาย จงยังประโยชน์ของตนและประโยชน์ของผู้อื่นให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทเถิด นี่คือเป็นปัจฉิมโอวาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ก่อนที่พระองค์จะปรินิพพาน ในวันอังคารขึ้น15 ค่ำ เดือน 6 ก่อนพุทธศก1 ปี ในปีมะเสงณ สารวโนทยาน ของมัลลกษัตริย์เมืองกุสินารา เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า วันนี้เป็นวันเดียวกันคือวันเพ็ญ15 ค่ำเดือน 6 ชาวไทยพุทธ จึงถือเอาเคล็ดว่า ห้ามเผาศพวันศุกร์ ห้ามโกนจุกวันอังคาร และห้ามแต่งงานวันพุธ เพราะเป็นวันที่เกี่ยวเนื่อง กับวันประสูติวัน ตรัสรู้และวันปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนปัจจุบันนี้เราก็ไม่เผาศพวันศุกร์ ทีนี้หลักธรรมะที่เราควรถือเป็นหลักปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น หนึ่งความกตัญญู ความกตัญญู กตเวทีนี้คู่กับบุพการี ทุกคนมีบุพการีทั้งนั้น ใครที่ทำดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชุบเลี้ยงดูเราให้ความสุขแก่เราให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่เรา นั่นเรียกว่าบุพการี เรา ต้อง ทำ ธรรมะนี้ให้แตกฉานด้วยการแสดงออกซึ่งกตัญญูกตเวที เราจะกตัญญูต่อใคร กตัญญูต่อบุคคลประการแรก ประการยูกตัญญูต่อสัตว์ เพราะสัตว์ที่เราเลี้ยง สัตว์ที่ให้ความทนุบำรุงดูแลเรา อย่างสุนัขแมวหรือว่าควายวัวที่เราใช้สารพัดแม้แต่ม้าหรือพาหนะต่างๆที่เราใช้จากสัตว์ ก็ถือว่าสัตว์เหล่านี้มีความกตัญญูต่อเรา เราก็ต้องตอบแทนคุณเขาด้วยตรงนั้น ประการที่สามกตัญญูต่อธรรมชาติ ธรรมชาตินี้ให้เราทุกสิ่งทุกอย่าง ลมฟ้าอากาศทุกอย่าง ถ้าเราไม่มีลมฟ้าอากาศเราก็ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้เพราะฉะนั้นเราอยู่ภายใต้ธรรมชาติเราก็ต้องมีความกตัญญูต่อธรรมชาติต้นไม้ใบหญ้าทุกอย่างทุกชนิดล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ให้คุณ ทั้งคุณและโทษแก่เราทั้งนั้นเราก็ต้องควรกตัญญูดูแลรักษาไว้ และประการสุดท้ายก็คือกตัญญูต่อตนเองนี่สำคัญมาก คนที่ไม่กตัญญูต่อตนเองมักจะประสบหายนะกรรมหลายเรื่องหลายอย่าง ประสบชะตากรรมที่เดือดร้อนอยู่ตลอดเวลาที่เราจะเห็นอยู่ในสังคมโลกปัจจุบัน แต่ว่าถ้าเรารู้จักตนรักตนประคับประคองตนถนอมตนเอง ดำเนินชีวิตของตนให้ถูกทางนั่นแหละคือเขา กตัญญูต่อตัวเขาเองแล้วเขาก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขปลอดภัย จากภัยพิบัติทั้งปวงที่จะมาแพร่ผ่าน ธรรมะบทที่สองก็คืออริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคได้กล่าวไว้แล้ว ว่าเราจะปฏิบัติตามปฏิบัติตัวเองอย่างไรให้สมกับที่เป็นชาวพุทธ ประการที่สาม ที่พระพุทธองค์ท่าน ตรัสเอาไว้ ในโอวาทที่เป็นปัจฉิมว่า ขอเธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ของตนและประโยชน์ของผู้อื่นให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทเถิด เพราะฉะนั้นธรรมะบทที่สามคือความไม่ประมาทเรามาร่วมกัน สืบต่อสานต่อ และสืบอายุพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่ชาติไทยไปตราบเท่านานแสนนานด้วยกัน อาตมาภาพได้นำธรรมะเล็กๆน้อยๆที่พอจะเป็นหลักในการปฏิบัติ ให้ท่านทั้งหลายได้ถือเป็นแนวคิดในการดำเนินชีวิตในยุคของโควิด -19 นี้ ขอ ให้ท่านทั้งหลายจงอยู่รอดปลอดภัย มีความเจริญมีความรุ่งเรืองมีความอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมีอายุมั่นขวัญยืนภายใต้ร่มเงาของ พระพุทธศาสนา เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพระปฏิภาณธรรมสารสมบัติ มีสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศสรรเสริญและความสุขทุกทิวารติการ ขอความเจริญจงมาเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ เจริญพรและสวัสดี